ต้องกินได้
เอาละครับ นี่จะมาลองเครื่องกันนะฮะ
มีผู้สนับสนุนครับ
ตัวนี้เป็น มายุอะไรนะ
MITSUYAMA
MITSUYAMA วันนี้เราจะตัดต้นใหญ่ๆนะฮะ
เครื่อง 7,500 จะมารีวิวครับ
ครับผม ฮะตามกันไปเลย
ไปเลย
เนี่ยครับต้นนั้นครับสูงๆหน่อย มันจะลองเครื่องเนาะ เราก็อยากให้ตัดอยู่แล้ว
บ่
อ้าว
ก็จิกนี่บ่
เนี่ยต้นนี้แหละ
เอาเจ้ารีวิวก่อนไหมเนี่ยรีวิวเครื่อง
นี่ครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ
ฮะ เบิร์ดรีวิวก่อนไหม
ต้นอะไรนะ
จังมาเด้อ
ต้นยง ต้นจิก นี่นำเครื่องมา 3-4 เครื่อง วันนี้จะลองดูนะครับลองเครื่องกัน
อันนี้ผู้สนับสนุนเรา
อันนี้จะลองสั กต้นเนาะต้นหนึ่งสองต้นครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของบ้านตัดด้วย <laughs> นี่
ลูกค้าลองเองเลยครับนายช่างมา standby ถึงที่ นี่นะครับให้ดูนะ
ไม่บ่รบกวนไปหมดเนาะ
อันนี้รีวิวเครื่องก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ
เอาหรือยัง
เอาเลยกลางป่าเลยสดๆครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ครับวันนี้ มาแนะนำเลื่อยยนต์นะครับ ของ MITSUYAMA นะครับนี่ผู้สนับสนุนเรานะวันนี้ นะครับเอามาให้ดูนะเครื่องรุ่น 7500P นะครับรหัส TL
ไม่ใช่1,100เหรอ
ไม่ใช่นะครับ 7500P นะครับ นี่นะครับ สภาพเครื่องนะครับนี่ประมาณนี้นะเป็นโมเดล ของเลื่อยยนต์ 5800 นะครับนี่รหัสมีโค้ดงานโครงสร้างสวยนะครับมือถือนี่แข็งแรงนะครับนี่โอ้โหใช้ได้เลยครับงานพลาสติกนะครับโครงสร้างดีนะ มีหลอดให้ดูน้ำมันด้วยนะครับว่าระดับน้ำมันอยู่ระดับไหนนะ โอเคฝาดึงเป็นลานดึงเบานะครับ easy นะครับ นี่นะก็จะได้กระเป๋าด้วยนะครับนี่กระเป๋าเราให้มาก็จะมีชุดประกอบโซ่บาร์นะครับเรามาดูบาร์ให้มาขนาดเท่าไหร่นะ เป็น 11.5 นะครับ แล้วก็โซ่นะครับ โซ่ใส่กล่องมาครับพรีเมียมเลยนะดูครับงานดูพรีเมียมมาก นะครับมาเรามาดูชุดด้านใน เทออกมาเลยนะครับ จะมีฟันฉลามให้นะครับไว้ใส่เวลาตัดไม้นะครับตัวบล็อกโอ้บล็อกให้มาอย่างดีด้วยครับ นี่ครับคุ้มค่าคุ้มราคานะ ประมาณนี้นะน็อตให้ครบนะครับตะไบอ่ะ โอ้ตะไบก็ให้มาเป็นแบบอย่างดีนะครับนี่ ตัวนี้ใช้งานจริงได้นะครับ นะเพราะส่วนมากจะเจอแบบใช้งานจริงไม่ได้นะครับแถมมาก็งั้นๆนะ ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเรามา จะใช้ตัวนี้ครับในการลองเครื่องวันนี้ด้วยนะครับ เรามาประกอบกันก่อนนะ ประกอบฟันฉลามประกอบก่อนนะง่ายๆเลยนะครับ น็อตมีแถมมาให้2ตัวใส่เข้าไปตามลายเลยนะครับ ค่อยๆหมุนครับ ตัวทีนี้ มีอยู่2เบอร์นะครับไว้แกะซ่อมบำรุงได้เลยนะลืมดูนะครับนี่ตรงนี้จะไว้ถอดพวกน็อตเล็กๆตามนี้ได้นะครับ ตัวนี้น็อตใหญ่นะครับไว้ขันพวกตามจุดตรงนี้ได้นะครับ ไขควงก็มีไว้ service เครื่องได้เลยนะครับ อย่างนี้นะ ไว้แกะช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เล็กไปหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่าใช้ได้ งานดีนะครับดูโครงนะครับยังงานดีมากเลยนะ งานโครงสร้างดีนะ ชุบสีอะไรมาให้อย่างดีนะสเตอร์เนี่ยครับระยะตรงนี้นะที่ผมบอกว่าถ้าหลวมนี่ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้พอดีนะครับตึงดีนะ เอ๊ะขันให้แน่นครับ นี่ครับโอเคใส่ไปได้เลย อ่ะอันนี้ลืมบอกราคาไปนะครับราคาอยู่ที่ 3,490 บาทนะครับ ตัวนี้นะ เราประกอบโซ่บาร์ก่อนนะครับเราจะไปลองดู อันนี้กระปุกผสมน้ำมันนะครับที่เขาแถมให้ลืมพูดถึงเลย สเต็ป เลื่อยยนต์ทั่วไปก็25:1นะครับเราดูสเต็ปนี้นะ25:1เติมน้ำมันเบนซินเลข10เราก็เติม2ทีเลข10นะครับเติมน้ำมันเลข5เราก็ใช้2ทีเลข5นะครับแล้วก็เทหากันนะ สเต็ปของเลื่อยยนต์นะ โอ้ อันนี้เราก็ตั้งนะครับตั้งโซ่ ใส่ไปก่อนนะครับคร่าวๆนะอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ เวลาเราตั้งโซ่เราต้องคลายน็อตก่อนนะครับทุกครั้งนะ ไม่งั้นตัวตั้งโซ่จะงอนะครับเห็นลูกค้าหลายคนชอบขันตรงนี้ตั้งไปเลยนะครับมันไม่ไปนะ ขันให้หลวมๆนะครับแล้วก็ตั้งนะ รู้สึกว่ามันจะไอ้นี่ไปนะครับใช้ตัวนี้นะ
รู้สึกว่าเขากล้อง
โอเค ตั้งระดับไหนดึงดูนะครับเนี่ยนะ อีกนิดนึงนะครับก็คือพอดีแล้วนะตึงมากบาร์มันบานเร็วนะครับ ถ้าเริ่มใช้งานใหม่ๆนะผมแนะนำครับถ้ามีจระบีติดไว้เนี่ยครับเอามาทาตรงหัวจักรตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับมันจะช่วยให้บาร์ตัวนี้อยู่ทนขึ้นนะครับ นะเป็นบาร์หัวจักรมันจะช่วยให้ บาร์ตัวนี้ ร้อนช้านะครับ โอเคล็อกได้เลย ล็อกให้แน่นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับทีนี้ เราพร้อมเติมน้ำมันนะ อันนี้การเติมน้ำมันเราตั้งนะครับ ใช้น้ำโซ่นะได้เลยครับ โอเคพร้อมนะครับ นี่เลยงานดิบๆเลยครับนี่ เรียบร้อยโอเค ไป ลองเครื่องครับ เปิดสวิตช์ ดึงโช้คครับ สตาร์ทเลยนะ ครับเป็นลานดึงเบานะดึงขึ้นมาเรื่อยๆ ติดแล้วนะครับดันโช้คกลับโอเคสตาร์ท โอเค ทีนี้เหลือแต่ลองตัดไม้แล้ว รันเลย กะอีกความยาวเท่านั้น
เพื่อน้อยๆเพื่อมันโตน
เนี่ย
อันนั้นก็เป็น3 เมตรพอดี
ตรงไหน มาร์กไปแล้ว
มันก็ตัด
เลยก็ได้
ตัดไปทอนตัดออกต้องเตา
โอเคอันนี้สั้นเนาะ
ตัด
กูมืออะไรได้ใส่เลื่อยเครื่อง ไว้
อยู่สมัยตะกี้บ่มีเลื่อยเนาะ
ประมาณนี้
กูมือมันใส่แต่เครื่องมันเลยง่าย
หาดัง
แรงดีไหมแม่เครื่องนี้ดูสภาพการแล้ว
ดี ดังนิ่มอยู่
ดังนิ่มเนาะเสียงมวลนี่เนาะ
เสียงมันนิ่มมันบ่
รอบก็แรงดี อันนี้แม่ยืนดูนะ
ไม่ตายบ่
เครื่องเสียงมัน
เครื่องเขียวตัวนั้นบ่นั่นโม่อันนั้นโม่อัพใหม่อย่างแรกเลยตัวนั้น
อันนี้แต่งอันนี้ น่าจะฟันโซ่
เฮ็ดเฮือนไปแล้วหลังนึงคือกันตัวนั้น
เสียงมันนิ่มมัน
เสียงมันนิ่มแม่บอกว่าสีเขียวอะนิ่ม
เสียงตัวนี้เหรอ
ใช่
เสียงตัวนี้แน่นใช่ไหม
อ่าฮะ
แน่นแล้วก็นิ่ม
แน่น
อู้
แน่นแล้วก็
แล้วก็นิ่ม
งานเลย
นิ่ม
ตัวนี้แน่นแล้วก็นิ่ม
แม่ก็บอกว่าแน่นแล้วก็นิ่ม
ยังไม่ได้ลองจริงๆจังๆเลย
แม่ก็ตัดตั้งแต่สมัยยังไม่มีเลื่อยยนต์สมัยไอ้ใส่ขวานกับเอียงกับแม่
ขวานกับเลื่อยสายนะดึง
ลองดิ
เลื่อยสายถ้าอันนั้นดึงเอา
เป็นไง นิ่ม
เสียงมันเนี่ย
เสียงนิ่มเหรอ
อยากนิ่มอยากแน่นแม่บอกว่าเสียงนิ่ม
เสียงมันคนละอย่างเนาะมันคนละโตอยู่เลย
เสียงกันคนละอย่างกับอันนี้ว่าสั่นคุณแม่เรามาเสียงคนละอย่าง
เอามีตรงไหนให้จับพอได้เล็มพอได้ลองสองตัวไหมนะ
อ่ะ
ครับหลังจากที่เราใช้งานอย่างที่เห็นตามในคลิปนะครับมาสรุปจบให้นะครับว่า ก็ตามที่เห็นตามในคลิปเลยครับว่ารอบเครื่องดีอะไรดีนะครับ
อืม
ตัดง่าย สตาร์ทก็ เป็นลานดึงเบานะมันก็ดึงง่ายอยู่แล้วแหละมันก็ใช้งาน อะไรได้ปกตินะถ้าที่เราดูแต่เรื่อง กำลังเรื่องอะไรเนี่ยผมว่าเหลือเฟือนะสำหรับคนที่จะหาไปใช้ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะ ก็ถามว่าประทับใจระดับไหนก็ระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ ลองไปหาซื้อใช้กันดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พวกนี้เราวัดผลกันยาวๆ เดี๋ยวดูครับว่าผมจะไปในทิศทางไหนใช้งานประมาณไหนนะ เพราะตอนนี้ก็เราไม่ได้มาเอาเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวเราเอาหลายๆเครื่องมารวมให้ดูคร่าวๆก่อนปล่อยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนนะครับ
อืม ราคาเท่าไหร่คะเครื่องนี้
ราคา 3,490 บาท
อืม
นะครับได้โซ่บาร์พร้อมมีถุงใส่ให้อุปกรณ์ครบเซ็ตตะบงตะไบอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ
พร้อมใช้
นะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะได้ฟังเสียงกันคร่าวๆ และได้เห็นตามในวิดีโอแล้วนะครับ อันนี้รวมๆเลยนะ อันนี้เรามาลอง ก็ ในใจผมก็วันนี้ที่ทดลองก็ happy ครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ